ไม่น่าท้องได้จริงๆเรื่องนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำด้วยคือไอ ถ้าเกิดกำกับอะตรงนั้นว่ายังไม่ค่อยเป็นอุปสรรคแต่ถ้าเกิดต้องแบบเล่นอะไม่รู้ว่าจะยังไงดีอะไรเงี้ย
แต่ใจจริงๆเราอยากมีไหมคะพี่โด
มันก็แล้วแต่วันนะคะมันเหมือนแบบวันนี้คุยกันว่ามีไหมอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างบางทีก็แบบเอ๊ะหรือไม่มีเอ๊ะหรือมีอะไรอย่างเงี้ยมันจริงๆมันเหมือนเราก็กังวลแหละว่าแบบแล้วถ้าเกิดมีเราก็เป็นห่วงเรื่องแบบโลกยุคปัจจุบันเนาะ เรายังเอาตัวรอดกันไม่ค่อยได้ <laughs> เราก็แบบเป็นห่วงว่าเอ๊ะแล้วลูกจะยังไงอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ต่างคนต่างมีหลานด้วยค่ะก็เหมือนมันก็เติมเต็มอ่ะเสาร์ที่ว่าไปหาหลานพาหลานไปเที่ยวก็เหมือนลูกแล้วเล่นลูกของคนอื่นก็สนุกดีนะพอเล่นเสร็จก็แบบเอ๊ะพอแล้วไปคืนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะสังเกตพ่อแม่ของหลานว่า happy จังเลยเวลาที่มีคนอื่นมาเลี้ยงเราก็เลยอ๋อมันคงเป็นงานที่หนักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังแบบ ยังไม่ได้คิดนะคะ
ตามว่าไงบ้างเรื่องนี้
ก็คือปล่อยธรรมชาติก็ น่าจะไม่ได้แบบพึ่งวิทยาศาสตร์อะไรเลยอะค่ะก็น่าจะแบบเดี๋ยวถ้าตอนปล่อยก็คงลองดู ว่าสามารถไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้ก็คงไม่ได้แบบ ไม่ได้พยายามอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าไม่ได้คุยกันจริงจังว่าเฮ้ยปีหน้าปีนี้หยุดนะปีหน้าต้องเริ่มแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้สึก คือเหมือนเขาก็รู้แหละค่ะว่าปีนี้โดแบบค่อนข้างยุ่งมากอะไรเงี้ยแค่เวลาให้เขายังแบบยากเลยอะไรเงี้ยมันเป็นท้องอีกมันแบบ ยังไงดีอะไรเงี้ยแต่มันก็วูบวาบพอเล่นกับหลานบางทีก็เอ๊ะหรือว่าอะไรเงี้ยคนก็จะเชียร์ว่าแบบโอ๊ยถ้ามีของตัวเองนะมันยิ่งกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ๊ะ แต่ก็เวลาเห็นเขางองแงเราก็แบบ ไม่ดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือน คุยกันเป็น วาระไปค่ะว่าจะเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนของเขาเหมือนอยากมีมากกว่าพี่โดมไหมคะหรือว่าจริงๆคิดเห็นเหมือนกันเลย
หรือว่าเขาเป็นห่วงเรามากกว่า
โชคดีที่คิดเหมือนกันค่ะว่าแบบ เดี๋ยวว่ากันอะไรเงี้ยก็เลยยังแบบไม่มีปัญหา
แต่ทางครอบครัวก็ไม่ได้มีถามไถ่อย่างเงี้ยค่ะพี่โดแบบเอ้ยอยากขึ้นศาลอ่ะ
ไม่ อืม
เขาก็ถามแหละผู้ใหญ่ก็เป็นธรรมดาเนาะแต่เราก็เป็นแบบ แต่ว่าทั้งสองบ้านมีหลานแล้ว
อืม
เราก็เลยไม่ได้โดนกดดันมากเราว่าเขาเข้าใจแหละค่ะคือค่อนข้างแบบปล่อยอะที่บ้านเราทั้งคู่ก็คืออยากทำยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยให้แบบเราสองคนมีความสุข
อืมเรามีระยะเวลาไหมอ่ะพี่เดี๋ยว
สุขภาพ
ระยะเวลาว่าจะแบบมีช่วงไหนปีไหนอะไรอย่างเงี้ย
จริงมันก็คือเป็นเรื่องของอายุ <laughs> ด้วยแหละว่าปีนี้37ใช่ป่ะปีหน้าเอ๊ะ ก็คือมีหลายคนแนะนำนะคะว่าเอ๊ะหรือเราไปฝากไข่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันแปลกเนาะที่เดี๋ยวนี้ต้องคุยกันเรื่องฝากไข่มีการส่งเบอร์หมอโรงพยาบาล
มัน บางคนฝากตั้งแต่อายุแบบยังเด็กเลย
เบอร์เซลล์ โดนัทมีเบอร์เซลล์เยอะมากเลยนะคะถ้าเกิดใคร อยากจะถาม
ขอหน่อย
ก็แบบคือหลายคนอ่ะก็แนะนำแต่เราคือคุยกันว่าโอเคเราคงจะปล่อยตามธรรมชาติแหละแล้วก็ถ้าวัยเราได้ถึงเท่าไหนก็เท่านั้น ไม่กดดันกันอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คือเราก็ไม่ได้คิดที่จะฝากไข่นะพี่โด
สุขภาพเป็นยังไงบ้าง
ฮะ
ไม่ได้คิดที่จะฝากไข่
ไม่ได้คิดใช่คิดว่าจะธรรมชาติถ้าเกิดมีก็มีใช่
อย่างคิวพี่โดที่ว่าแบบงานยุ่งๆนี่แบบไปถึงปีหน้าเลยไหมครับ
ตอนนี้น่าจะถึงสิ้นปีนี้ค่ะใช่แล้วก็ เดี๋ยวว่ากันอีกแต่มันก็คุยกันทุกวันแหละบางทีแบบเราเห็นเด็กก็น่ารักแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ยพอเขาร้องแล้วก็ จะดีหรออะไรอย่างเงี้ย
ในแง่ชีวิตคู่ล่ะคะมัน happy ยังไงบ้างดูพี่โดสดใสเหมือนกันนะ
โอเคเลยก็คือมันเหมือนเรารู้สึกว่าแต่งงานแล้วมันสบายใจอะค่ะมันแบบทำอะไรก็ได้แบบหมายถึงว่า เราไม่ได้ต้องกังวล
ค่ะ
ซึ่งจริงๆมันก็มีเรื่องที่เปลี่ยนไปหลังจากการแต่งงานเหมือนกันนะคะว่า <laughs> คือการเป็นสามีภรรยากันเนี่ยคือมัน หมายถึงว่าเลิกรับส่งแล้ว คือตอนเป็นแฟนรับส่ง พอแต่งงานปุ๊บคนรถ
หรอ
ไม่เคยเห็นหน้าสามีเลย แต่ก่อนไกลแค่ไหนก็ไป เดี๋ยวนี้ต้องทักเฮ้ย สุขุมวิทเองนะ ไม่มาจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ <laughs> เขาพอบอกเขาก็เริ่มอ๋อเหรอต้องไปเนาะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็จะเป็นเขาเป็นสาย support อยู่แล้วค่ะแต่ว่าอย่างวันเนี้ย ที่แบบมีงานบวงสรวงเขาก็แบบมาให้กำลังใจมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันชัดเจนมากเลยว่าตั้งแต่แต่งงานคือ คนรถไปส่งคนรถไปรับ บางทีเรากลับถึงบ้านเขาก็ยังไม่กลับ ไม่ได้ติดงานนะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบขำแต่คือโดนนะว่ามันเกิดขึ้นเพราะว่า เราต่างคนต่างสบายใจอะค่ะที่แบบ
ช่วง
ให้สเปซกันมากขึ้นนะ
ช่วงแรกๆเราน้อยใจไหม
ไม่น้อยใจเลยก็ขำก็ไม่ตอนแรกไม่คิดเลยนะรู้ป่ะแต่มันพอเริ่มบ่อยๆมันเริ่ม เอ๊ะ มันไม่เหมือนเดิมเนาะ มันแบบอ๋ออันนี้ใช่ไหมที่เขาว่าแต่งงานแล้วมันจะเปลี่ยน เปลี่ยนไปเลย
เราต้องเติมหวานไงคะ
ก็ โดนัทก็จะยุ่งเหมือนเดิม คุณตามเขาจะทำงานจันทร์ถึงศุกร์เราก็จะพยายามแบบเอ้ยในหนึ่งสัปดาห์มันต้องมีวันที่อยู่ด้วยกันบ้างหรือกินข้าวที่บ้านด้วยกันหรือไปกินข้าวข้างนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูแลกันอะไรเงี้ยต้องแบบ เราว่าพอแต่งงานแล้วเรื่องพวกนี้ มันหายไปมันกลายเป็นส่วนหนึ่งอะที่เรารู้ว่าเราต้องทำแต่ไม่ได้ต้องแบบซีเรียสเพราะว่ายังไงก็ต้องเจอกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โดนัทเองก็ต้องลดความแบบบ้าทำงานลงเหมือนกันก็ต้องแบบนึกถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ๊ะ วันนี้หยุดเราต้องทำอะไรกันดีอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเวลาไปเที่ยวด้วยกันหรืออะไรด้วยกันมากน้อยกว่าเดิมไหมคะน้อยเลย
ใช่ก็จริงๆอยู่ด้วยกันมากที่สุดก็คือตอนที่เราล็อกดาวน์นะคะ <laughs> คือแบบ
อ๋ออาจจะเบื่อไง
เหมือนเราถูกบังคับให้อยู่ด้วยกันเรายังคุยกันเลยนะว่าเฮ้ยตั้งแต่เราเป็นแฟนกันนะแต่งงานนะนี่เป็นช่วงเวลาที่เราแบบอยู่ด้วยกันมากที่สุดอะไรเงี้ยจริงๆแต่ว่า พอตอนนี้สถานการณ์เริ่มปกติก็กลับมาเป็น มก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็คุณตามก็ต้องทำกับข้าวเอง
เออ
แต่ถ้าตอนแบบโควิดระบาดเราก็อาจจะยังทำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
สุขภาพโดเป็นไงบ้างตอนนี้
โอเคค่ะก็ on on off off ตามเรื่องแต่ว่าถ้าเกิดถามคือหมอก็จะบอกว่าอยู่ในช่วงที่โรคสงบคือผลเลือดค่าการอักเสบอะไรเงี้ยโอเคก็ขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่ายังโอเคอยู่
ทำงานหนักไม่มีผลหน่อยไหม
กระทบไหม
ตอนนี้ต้องบอกตัวเองค่ะว่าแบบเอ้ย5 ทุ่มต้องนอนเที่ยงคืนอะไรเพราะต้องตื่นเช้าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะรู้ว่าสมมติมันติดกันหนักๆเงี้ยเราต้องมีวันที่เราแบบเบรกตัวเองเหมือนกันเพราะว่าไม่งั้นร่างกายทำไม่ได้
ดูแลกันไปเนาะ
ใช่
โอเค
ขอบคุณทุกคนมากเลย